สวัสดีครับเมื่อนี้กับวันอาทิตย์ที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับเนาะ เมื่อนี้ พอกันนี่กับท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้ก็แอดมินก็ได้ขึ้นมาอยู่เทิงด่านเม็กเนาะครับ ช่วงนี้ไปเก็บเห็ดเก็บเห็ด เลาะเห็ดมาบางหันครับก็ มาพ้อปู่ศรีวลีเนาะครับเนาะที่มากราบ ขอพรปู่ศรีวลี แอดมินก็ได้มาปั้นไว้แตะปีไก่แล้วครับ ปีนี้ก็ที่ขึ้นมาปั้นพระใหญ่ อยู่เทิงด่านเม็กนะครับขึ้นมาฮอดมื้อเช้านี่ครับมื้อนี้ก็ไปเลาะเก็บเห็ดห้องก็กลับออกมาแล้วครับเนาะ มื้อนี้แอดมินก็ได้ ที่มากราบปู่ศรีวลีองค์ที่ปั้นไว้เนาะครับทั้งช้างทั้งนกยูง ทั้งนกยูง นกยูงลำแพนเนาะครับเนาะนกยูงลำแพน มื้อนี้แอดมินก็ได้มากราบปู่เนาะครับเนาะ ครับขอพรปู่เนาะครับเนาะ ขอพรปู่เก็บเห็ดกลับมาหัน ช่วงนี้ ที่ได้ขึ้นมาปั้นพระ อยู่เทิงพี่ล่ะครับด่านเม็กพี่ครับ คนก็กลายไปกลายมาครับเก็บเห็ดครับ ครับส้มพระศรีวลีส้มสร้างน้อยน้ำกันเนาะครับเนาะ แอดมินก็เลยมาปั้นไว้ปีกายละนกยูงลำแพนก็มีครับ อยู่ด่านเม็ก ส้มนกยูงลำแพนเนาะครับเนาะนกยูงลำแพน นกยูงลำแพน ครับถ้าหากถูกใจเนาะครับ หากถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะแอดมินก็ติพาท่านผู้ชมส้มไป ในคลิปของแอดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามช่องสังวาลงานปั้นในเด้อครับเด้อ นี่นกยูงลำแพนครับถ้าหากผู้ใดสนใจก็ ติดต่อแอดได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์ นกยูงทาลำแพนเนาะครับทาเพื่อปีกครับ ทาเพื่อปีกทาลำแพนเนาะครับเนาะ นกยูงลำแพน นกยูงลำแพนครับ ปั้นอยู่ วัดบ้านดงเตาก็เป็นหงส์เนาะครับเนาะ อยู่ทางด้านเมฆก็เป็นนกยูง ครับด้านนี้ก็สร้างน้อยคู่หนึ่งคือกันครับ อยู่บ้านดงเตาก็สร้างน้อยคือกันครับ อยู่ทางด้านเมฆก็มีคือกันครับสร้างน้อยครับ สร้างน้อยคู่หนึ่งครับถ้าหากสนใจนะครับ อยากได้ไปปั้นไว้หน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าเรือนหรืออยู่ในวัดก็ ติดต่อแอดได้ครับ ครับสร้างน้อยครับสร้างดอ ด้านนี้ก็นกยูงลำแพนคือกันเนาะครับเนาะ มีสร้างสองตัวมีนกยูงลำแพนก็สองครับ อยู่หน้าปู่พระศรีวลีใหญ่เนาะครับ พระศรีวลีมหาเถระเจ้า ส้มปูศรีวลีน้ำกันเนาะครับแอดมินก็เลยมาปั่นไว้ปีไก่ครับ ส้มปูน้ำกันครับ แอดมินก็เลยมาปั่นไว้ปีไก่เนาะ ท่านผู้ส้มส้มน้ำกันครับ ครับแอดมินก็ปั้นไว้ปีไก่เนาะครับเนาะ ปีนี้ก็ติได้ปั้นพระใหญ่สามองค์ครับ มาปีนี้ครับ ปีไก่ในแอดมินก็ขึ้นมาปั้นกับพอดีปั้นองค์นี้แล้วก็เข้าพรรษาพอดีครับปีไก่ครับ ปีพศห้าสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ แอดมินก็เลยมาปั้นไว้ ด้านส้มด้านข้างเนาะครับเนาะส้มด้านข้างครับ ครับถ้าหากสนใจนะครับอยากไปปั้นไว้ไว้ในวัดเนาะ แอดมินกับปั้นได้ครับพระศรีวลีมหาเถระเจ้า ถ้าหากอยากไปปั้นไว้ในวัดเนาะครับเนาะ ด้านนี้ก็เป็น ต่อไม้นะครับปั้นปูนเป็นต่อไม้นะครับ ปั้นปูนอยากได้มีหากไม้ก็ได้ครับเป็นหากก็ได้ครับ แอดมินปั้นให้ได้ครับ ครับ ครับถ้าหากสนใจนะครับเนาะถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ช่องสังวาลงานปั้น กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องสังวาลงานปั้นแอดมินก็ติดพาท่านผู้ชมส้มไปหลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะครับเนาะในคลิปของแอดเนาะครับเนาะ ขอให้กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ แอดมินก็ติพาท่านผู้ชม ส้มหลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะครับเนาะ ผลงานของแอด ขอให้ท่านผู้ชมติดตามไปเรื่อยนะครับเด้อในคลิปช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สร้างดอเนาะครับเนาะสร้างคู่หนึ่ง ปั้นอยู่บ้านดงตาวก็ เป็นพระเป็นสร้างคู่หนึ่งกับหงส์เนาะครับหงก็แล้ว แล้วแล้วแอดมินก็ได้ขึ้นมาเทิง ด่านเมกเนาะครับถ้าหากผู้ใดสนใจอยากได้นกยูงเนาะครับ นกยูงลำแพนไว้หน้าบ้านเนาะครับ ครับแอดมินก็เพ้นไล่สีให้ได้ครับ เฮ็ดให้ได้ตาม สมความมุ่งมา่ปรารถนาของเจ้าภาพเนาะครับ อยากได้แบบใดอยากได้แบบบ่บ่พื้อปีกก็ได้เนาะครับเนาะ แบบบ่พื้อปีกก็มี ครับ แบบพื้อปีกแบบบ่พื้อปีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินก็ติ พาท่านผู้ชมชม พระใหญ่เนาะครับ แล้ว ออกจากพระศรีวลีกับช้างกับนกยูงละแอดมินก็ติพาท่านผู้ชมไปชมพระใหญ่เนาะครับเนาะ แอดมินก็สิมาเก็บรายละเอียดของพระใหญ่ต่อไปที่ตอนต่อไปอีกมือ ทั้งนายละครับมืออื่นมือเฮือตีลงมือแล้วครับมืออื่นครับ มือวันที่สิบเก้าก็ตีลงมือแล้วครับมือนี้วันที่สิบแปดเนาะครับเนาะ มือนี้วันที่สิบแปด ครับพระศรีวลีครับถ้าหาก อยากเป็นเจ้าภาพปั้นไว้ในวัดเนาะครับเนาะ ก็ติดต่อแอดได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์เนาะครับเนาะเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์เนาะครับ เบอร์โทรครับถ้าหากอยากได้ไปปั้นไว้ในวัดเนาะครับเนาะ มีไม้เฒ่าพญานาคพร้อมครับ พญานาคมีแขว เป็นตะย่านพร้อมครับมีหนวดพร้อมครับพญานาคครับ ครับถ้าหากสนใจนะครับเนาะอยากได้ไปปั้นไว้ ใส่วัดใส่ว่าถ้าหากว่ายังท่านบ่ท่านได้มี พระศรีวลีก็ติดต่อแอดได้ครับ แอดปั้นให้ได้ครับ ปั้นได้ทุกปางครับ ปั้นได้ทุกปาง พระศรีวลีมหาเถระเจ้า ครับถ้าหากถูกใจเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สถานที่นี่ก็ทางเขาวัดเนาะครับแวะเขาวัด ขึ้นมาจากบ้านหนองแซง เส้นสายสามหมอเนาะครับ เส้นสายสามหมอเฮาก็ แล่นไปก็ ออกจากหนองแซงไปจักกิโลนึงเนาะครับก็มีทางแว่ ขัวขึ้นมาด่านเม็กเนาะครับเนาะ ทางเส้นนี้ก็ มาจากทางพุ่นละครับทางบ้านหนองแซงพุ่นละครับเส้นถนนสายสามหมอครับ แว่ขึ้นมาเส้นนี้ก็ทางเขาวัดเนาะครับเนาะ เส้นนี้ก็ทางเขาวัด เส้นตรงไปเลยก็เข้าบ้านด่านเม็กนะครับเส้นตรงไปเลยครับ เส้นตรงไปเลยก็เข้าด่านเม็กครับ อีกจากนี้ไปก็กิโลนึงครับ พระบิณฑบาตเพิ่นก็มีแต่ย่างล่ะเพิ่นบ่ขี่รถจักเที่ยครับ มีรถอยู่เพิ่นก็บ่ขี่ครับทาง เป็นกิโลเพิ่นก็มีแต่ย่างเนาะครับเนาะ เพิ่นมาอยู่แบบสันโดษเพิ่นว่าบ่อยากขี่รถ เพิ่นก็ย่างเอา งวดบางหันเพิ่นก็ บอกอยู่ครับบางหันงวดบางหันครับวัดป่าด่านเม็ก งวดบางหันเพิ่นให้แปดศูนย์ แปดศูนย์เพิ่นว่าให้พิจารณาเอา เดี๋ยวตรงๆเลยคือเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงกันแล้วแต่ที่บ่บอกตรงว่าท่านเพิ่นว่า แอดมินก็เอาแต่แปดศูนย์เนาะครับเนาะบ่ลงบ่ขึ้น บัดกลับขึ้นมาเมื่อนี้เพิ่นห้องโอ้ยรถโอ้ยจะเป็นปึกเป็นหนาคือไม้แป้นปีกเนาะเพิ่นว่าที่ให้บอกตรงๆรถบ่ท่านอาจารย์ว่า เอางวดหน้าเอางวดหน้าท่านฮะ เอาให้มันได้เรื่องงวดหน้าท่านที่เขาพรรษาได้อีกงวดเดียวท่านเพิ่นว่า อีกงวดหน้าเนาะครับเนาะจึงมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะ งวดหน้าเพิ่นว่าติปล่อยให้อยู่แต่ว่าก็ มา คิดพิจารณาเอาเนาะครับเนาะเพิ่นให้ตรงตรงหลายก็ บ่แม่นเพิ่นก็ต้องให้พีกให้เพียกไปจักหน้อยเนาะครับเนาะเพียกๆลบๆขึ้นขึ้นลงๆไปเพิ่นว่า เพียกๆลบๆขึ้นขึ้นลงๆไปจักหน้อย เพิ่นว่า เพิ่นก็บ่อยากบอกตรงหรอกครับเพิ่นก็บอกจังซี่หลายซุงวด ผู้รู้จักเพียกจักดีกจักขึ้นขึ้นลงลงได้คือเพิ่นว่านั่นก็ถือหลายคนอยู่ครับ แต่แอดมินก็บ่ได้ซื้อลงเนาะครับเนาะเอาตรงๆเลยคนซื้อเนาะครับเนาะบอกยังได้ก็ได้ยังสั้น <laughs> งวดนี้เพิ่นว่าเอาคักๆเด้องวดนี้ว่าซั่นเดี๋ยวใกล้ที่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นสิขึ้นมาบอกอีกอยู่ว่าซั่น หลวงปู่เพิ่นอยู่นี่ล่ะภูมิเพิ่นดีเนาะครับเนาะ ที่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นสิให้อีกจังๆเลยเพิ่นว่า จังมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ที่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็สิให้อีกจักงวดอยู่ว่าซั่น จังมาลุ้นนำกัน มื้อนี้แอดมินก็พาท่านผู้ชมมาส้ม มาส้มพระศรีวลีและมาส้มนก ยูงลำแพนเนาะครับเนาะ นกยูงลำแพน นกยูงลำแพนถ้าหากสนใจเนาะครับเนาะถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะครับ ที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมจงสุขๆกันหมานนำลำรวยๆเด้อถือเลขถือหวยนำกัน งวดที่มาก็มาลุ้นนำกันครับ อาจารย์เพิ่นสิให้อยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยอยู่ ก่อนที่เข้าพรรษานี่เพิ่นว่า ให้มาลุ้นเอาติดตามช่องของแอดไปเรื่อยเด้อครับเด้อ เพื่อ แอดติได้ตัวดีฝากท่านผู้ชม เพื่อมีโชคเวลาเหมือนกันงวดหน้าเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามช่องช่องของแอดไปเรื่อย ช่องสังวาลงานปั้นครับ ผมก็ติได้พาท่านผู้ชม มาเก็บเล็กเก็บน้อยเนาะครับเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อย สิ่งใดที่แอดมิน ปั้นไว้หม่องใดแอดมินก็ติได้พาท่านผู้ชม ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมไปนำกันเนาะครับเนาะ ขอถ้าให้ขอให้ท่านผู้ชมจงติดตามคลิปของแอดไปเรื่อย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อช่องสังวาลงานปั้น ที่บ่ กดกระดิ่งกด ตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ แอดมินก็สิพาท่านผู้ชม จบลงไว้แต่แค่เพียงแค่นี้เนาะครับขอติดตามตอนต่อไปในวันข้างหน้าเนาะครับเนาะ วันข้างหน้าก็สิพาส้ม ตั้งสิ่งต่างๆที่ของฝีมือของแอดที่ได้เฮ็ดที่ได้ทำไปเนาะครับเนาะ แล้ว บัดเทียได้ตัวดีคืออาจารย์บอกว่าใกล้ที่เขาพรรษาจังเอาไหมเพิ่นสิปล่อยเลยเพิ่นว่าอยากสร้างอยาก เฮ็ดให้มันแล้วมีหลายอย่างอยู่ครับอยู่นี่ก็มีพระพระ ปั้นพระก็เป็นพญานาคเนาะครับ พญานาคก็สิสองสองตนแล้วก็ ถ้าหากเพิ่นถือก ญาติโยมถือกคือความ คิดไว้เพิ่นก็ว่าอยากปั้นปางนาคปกปกหาหาเสียนเนาะครับเนาะ ปางนาคปกหาเสียนนำ สองเสียนก็ เออเสียนเดียวกับสองโตสองตนเพิ่นก็สิปั้นอยู่แต่อยากได้ปางนาคปกน้ำนาคปกน้ำครับถ้าหากถืองวดนี้เพิ่นว่าถ้าหาก เขาตรงตรงงวดนี้เพิ่นก็สิสร้างไปเรื่อยครับ วัดป่าเพิ่นก็มีแต่สร้างครับผู้ใดขึ้นมาถวาย บาทหนึ่งสองบาทเพิ่นก็มีแต่สร้างครับเก็บไว้ ซื้อปูนมากักตุนไว้อยู่ในห้องเพิ่นเต็มอยู่ครับ แอดมินขึ้นมาก็คือสิทำงานเลยครับ ขึ้นมานี่ก็จัดการได้เพราะว่าเพิ่นเก็บเล็กเก็บน้อยไว้ถ่ายแอดมินไว้เนาะครับเนาะ รอแอดมินตาออกพรรษาช่วงออกพรรษาแล้วแอดมินก็ไปบ้านโนนน้ำนวยอำเภอท่ากันโทเนาะครับเนาะตำบลหน้าตาล อยู่วัดถ้ำกบหม่องปั้นกบใหญ่หมดแล้วครับ กลับมาก็มาเฮ็ดสตรอเบอรี่อยู่ทางอำเภอสามไส้เฮาเนาะครับเนาะ ก็ได้มาปั้นพญานาคให้ร้านแอดมินแห่งรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ แห่งรุ่งเรืองห้าเก้าเนาะครับแอดมินก็ได้มาปั้นไว้หันแล้วก็ มาบ้านดงตาว ดงตาวแล้วขึ้นมาดาดเมียงเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงติดตามช่องของแอดไปเรื่อยนะครับเด้อช่องสังวาลงานปั้น สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดทุกๆคนเด้อครับเด้อลำลำรวยๆงวดนี้ งวดหน้าจังเอาไหมเนาะครับเนาะสวัสดีครับ